หลังจากเกิดสงครามในล่าเสี้ยวนะคะผู้คนหนีออกจากล่าเสี้ยวมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ที่อยู่ในในล่าเสี้ยวจริงๆก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ใหม่ซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองก็จะมาขอทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องในประเทศพม่าอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะคะ จากในคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมเองนะคะ ได้ถ่ายคลิปลงไปนะคะ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และแต่ละคอมเมนต์นะคะ น้องหอมเองนะคะ ได้เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่า เอ่อตื้นตันใจมากๆนะคะ บางคอมเมนต์ก็ทำให้น้องหอมจุกใจมากๆเลยนะคะ จนทำให้น้ำตาไหลเลยนะคะซาบซึ้งถึงน้ำใจพี่น้องชาวไทยเลยจริงๆนะคะ ที่แบบยังไม่ทอดทิ้งพี่น้องชาวพม่านะคะ หรือว่าพี่น้องในรัฐฉานที่กำลังอพยพหนีมาจากประเทศในที่เมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะคะ ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าจุกใจมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องหอมเองก็นำมาประมาณ สองถึงสาม คอมเมนต์นะคะ ที่จะมาอ่านให้พี่ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะคะ และพี่เขาก็คือได้คอมเมนต์มานะคะ ก็บอกว่าอพยพเข้ามาเขตไทย ไทยจะจัดศูนย์อพยพให้ตามแนวตะเข็บชายแดน เพื่อให้องค์กรสากลประสานชาติช่วยเหลือในการดูแลความปลอดภัย และอาหารเครื่องดื่มที่พักไทยไม่แล้งน้ำใจครับนะคะ บอกเลยว่าอ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะ แค่ให้ที่อยู่ที่พักก็มากมากเกินพอแล้วนะคะ แต่พี่ชาวไทยยังดูแลแบบว่าเลี้ยงอาหารให้ที่พักน้ำดื่มอะไรพวกนี้อีกนะคะ บอกเลยว่าซาบซึ้งถึงน้ำใจพี่น้องชาวไทยเลยจริงๆนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ก็ได้บอกว่า น่าสงสารคนไตรัฐฉานที่ต้องประสบความทุกข์ยาก เข้ามาลี้เข้ามาลี้ภัยในสยามได้เลย คนไทยก็ช่วยเหลือตาม ความเหมาะสมนะคะ อันนี้โอ้บอกเลยว่าอ่านแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คิดที่จะช่วยเหลือแค่นี้ก็มากเกินพอแล้วนะคะ พี่ทุกคนต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆคนเลยจริงๆนะคะ และมีหนึ่งคอมเมนต์นะคะ พี่ เอฟ ซี บอกว่ามาเลยเมืองไทยต้อนรับเสมอเพื่อนเกิดแก่เจ็บเมื่อเก็บเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เมืองไทยเป็นเมืองส เมืองสยามประเทศสยามเมืองยิ้ม ชอบช่วยเหลือคนชอบทำบุญ สุนทานถ้ามาประเทศไทยปลอดภัยแน่นอนครับนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์นะคะที่ได้อ่านไปนี่คือแบบโอ้ตื้นตันใจเลยจริงๆนะคะซาบซึ้งถึงน้ำใจพี่น้องชาวไทยเลยจริงๆนะคะทั้งทั้งที่ไม่ใช่คนในประเทศนะคะ คนที่ไหนไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือมานะคะ คนไทยก็ยินดีช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาน้องหอมเองก็เคยเห็นพี่น้องชาวไทยนะคะ ช่วยเหลือแต่ ประเทศอื่นๆนะคะ แต่น้องหอมเองไม่รู้สึกว่าเหมือนไม่เคยไม่เคยเห็นแบบว่าประเทศอื่นมาช่วยประเทศไทยบ้างไหมอันนี้น้องหอมไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากคือเคยเห็นคือพี่น้องชาวไทยนะคะ ไม่ว่าจะช่วยพี่น้องชาวพม่า ชาวลาวเขมรกัมพูชาอะไรพวกนี้แบบที่เขาต้องการความช่วยเหลือคนไทยก็ไปช่วยนะคะ และก่อนหน้านั้นก็เคยเห็นพี่พี่เอ่อคนในประเทศไทยนะคะ ก็ไปช่วยเหลือจนไปถึงแบบต่างประเทศก็มีนะคะ แต่น้องหอมไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นแบบว่าคนอื่นมาช่วยในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าซาบซึ้งถึงน้ำใจพี่น้องชาวไทยเลยจริง ๆนะคะ น้ำใจของพี่น้องชาวไทยนั้นล้นเหลือจริง ๆนะคะ และยิ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะ ยิ่งช่วงนี้นี่คือข่าวประเทศลาวกับประเทศไทยอ่ะเยอะสุดเลยนะคะ ก็คือแบบเรื่องการทะเลาะเบาะแวงกันอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี่คือจะเป็นเขมรนะคะ แต่ช่วงหลังๆนี่คือเริ่มเป็นลาวอะไรเงี้ยคือสำหรับความรู้สึกน้องหอมนะคะ คือเราแบบเป็นเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันอะไม่อยากให้มีการทะเลาะเบาะแวงอะไรกันแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะลำบากหรืออะไรมาแค่ไหนสุดท้ายก็จะต้องพึ่งพาพี่น้องชาวไทยอยู่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าส่งเข้าออกก็ส่วนมากจะเป็นของไทยที่เรายังใช้กิน หรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็วันข้างหน้าก็ยังจะไปแบบมีเรื่องไปมาสู่หากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแวงอะไรกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของประเทศอื่นนั้นน้องหอมก็ไม่รู้นะคะ ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เรื่องของในประเทศลาวนะคะ น้องหอมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวเพราะมันไม่ใช่ประเทศของน้องหอมนะคะ แต่ในวันนี้น้องหอมเองมาทำคลิปนะคะ ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ยังไม่ทอดทิ้งนะคะ พี่น้องชาวพม่านะคะ ที่อพยพหนีภัยมาจากสงครามนั่นเองนะคะ พี่ๆไทยก็ยินดีต้อนรับนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ล่าเชียวนะคะ จากรายการช่องพี่โมลาเชียวนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรู้จักกันไหมนะคะ คือพี่เขาก็คือแบบมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ พี่เขาเป็นคนลาเชียวโดยตรงเลย ชื่อช่องก็คือโมลาเชียวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆพี่ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามหรือว่ารับชมเรื่องราวสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะ ว่าเออพี่เขาจะอัปเดตอยู่ตลอดว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะคะ แต่วันนี้ที่น้องหอมจะมานำเสนอหรือจะมาทำคลิปนี้ เพราะว่าอยากให้พี่ๆบางคนที่แบบยังไม่รู้จักช่องโมลาเชียวนะคะ ก็ให้ดูจากผ่านช่องน้องหอมนะคะว่าคือตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะคะ เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูช่องของพี่โมลาเซียวนะคะ พี่โมลาเซียวจะอธิบายหรือเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ในรัฐฉานวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้ววันนี้โมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบข่าวเกี่ยวกับสงครามในรัฐฉานเหนือให้ทุกท่านได้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ หลังจากเกิดสงครามในล่าเซียวนะคะผู้คนหนีออกจากล่าเซียวมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ที่อยู่ใน ในล่าเสี้ยวจริงๆก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้นะคะการสู้รบก็จะเป็นอย่างดุเดือดมากๆเลย ไม่สนใจว่าประชาชนจะเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็จะเสียหายไหม จะเสียชีวิตไหมแบบนี้ แล้วทีนี้ทำให้ประชาชนในเขตล่าเสี้ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนไทยใหญ่ คนพม่า ทุกคนที่หนีเอาตัวรอดมา เขาก็จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ออกจากล่าเสี้ยวนะคะ ทำให้จราจรของเมืองล่าเสี้ยวนะคะ ติดขัดตั้งแต่ ในเมืองจนถึงทางออกเมืองเลย เพราะว่าเดี๋ยวโมจะมีภาพให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ คนที่หนีออกมาจากล่าเสี้ยวนะคะ มาติดอยู่ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นที่สะพานเจแอน เพื่อที่จะรอข้ามน้ำนะคะ จริงๆแม่น้ำที่แม่น้ำตกทวดีนี่คือสามารถข้ามน้ำได้ประมาณสองคันเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนที่มารออยู่แล้ว รถก็จะเป็นพันๆคันเลย ต้องรอบางบางคันนะคะ ต้องรอนอนรอประมาณสองคืนถึงสามคืนถึงกว่าจะข้ามน้ำได้ค่ะ ก็จะมีเส้นทางเส้นทางลัด แต่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางไปลำบากมาก ถ้าไม่ใช่รถสูงๆก็จะไปไม่ได้ ใครที่ไม่ทราบเส้นทางก็อาจจะหลงทางบ้างแบบนี้ ส่วนญาติโมที่หลงทางมาเขาปกติแล้วใช้เวลาจากลาเซียวมาถึงน้ำลันนะคะ จะต้องใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง สี่ สามถึงสี่ชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่าเขาออกจากลาเซียวมาตั้งแต่ วันก่อนเพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงเมื่อ เมื่อวัน เมื่อวันนี้ประมาณตอนเย็นช่วง ช่วงสามโมงถึงสี่โมงเย็นเพิ่งมาถึงที่สองเกนะคะ แต่ยังไม่ถึงที่น้ำลัน ถือว่าการเดินทางค่อนข้างลำบากจริงๆ เพราะว่าต้องมารอระหว่างทางบ้าง เส้นทางลำบากบ้าง ทำให้ ผู้คน ที่หนีออกจากล่าเซียวนะคะ ได้รับความเดือดร้อนกันเยอะมากค่ะ ทั้งนี้เส้นทางผ่านที่จะต้องผ่านไปยังเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานเหนือรัฐฉานตะวันออกแล้วก็เขตของพม่านะคะ เหลือเพียงแค่เส้นทางที่น้ำปองเส้นทางเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ทำให้เมืองน้ำลันนะคะคึกคักแบบว่าคนเยอะรถเยอะสุดๆไปเลย จราจรติดขัดตั้งแต่ทางเข้าเมืองจนถึงทางออกร้านทำให้ร้านอาหารแล้วก็สองฝั่งข้างทางนะคะ มีรถจอดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นที่วัดตามวัดตามวาก็จะมีผู้คนมานอนมาขอนอนมาขอหลบชั่วคราวนะคะ และทำให้เมืองน้ำลันของที่นี่กลับมาคึกคักมากๆ ตั้งแต่โมมาที่ น้ำลันนี้คือไม่เคยเห็นคนเยอะแล้วก็รถเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูว่าสถานการณ์ที่น้ำลันนะคะเป็นยังไงอีกนะคะ ก่อนไปดูสถานการณ์ที่น้ำลันนะคะ เดี๋ยวโมจะพาทุกท่านไปดู อันนี้คือภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จากเมืองขาออกของล่าเสี้ยวค่ะ ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณหกเลนถึงเจ็ดเลนนะคะ นี่จะเป็นรถขาออกหมดเลยค่ะ ผู้ที่มาทำโรงทานนะคะ พี่น้องทั้งหมดในน้ำลันเลย มาที่นี่เรามาดูกันโมเคยพาทุกท่านมาแล้วลองโรงทานที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน เขาจะต้มหุงแล้วก็กันตรงทำกับข้าวกันตรงนี้เลยนะคะ เยอะมากในเร่งมาหลายวันแล้วค่ะ เจ็ดวัน โอ้ นี่คือเลี้ยงมาเจ็ดวันแล้วนะคะ อันมาเฮ็ดในเฮ็ดถือฮะในมามาจอยละลายค่ะ มาจอยเอากุโสฮะเนาะ โอ้ จอยละลายก็ก็โอ้ นี่คือทุกคนมาด้วยใจ อ๋อเปิ้นซอยเงินตั้งนอกมาแหหันอ๋อพี่น้องน้ำลานมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดผักแหโอ้ เด้อเด้อเด้อ ทำกันแบบสุดยอดมาก อันนี้ยำถั่วน่าละน่าทานมากเลย ตาหลีใครกินคะล่ะ <laughs> เกาหนึ่งวันค่ะหนึ่งวันเกาอ่างค่ะเนอะอ๋อ อ๋อละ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 เขาบอกว่ายำแบบนี้วันละเอ่อสิบถ้วยก็ไม่พอนะคะสิบสิบกะละมังแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะคะไม่ไม่ใช่แค่น้อยๆเลี้ยงปลาเข่าแหหนึ่งวันหลายปอกค่ะ ตั้งวันตั้งวันที่ไหนดีๆค่ะเนอะ อ๋อ อ๋อถึงกลางค่ำเจ็ดโมงกลางไหนคะน่ะ สิบโมงต่อถึงกลางค่ำเจ็ดโมงอ๋อจมค่ะ อ๋อ อ๋อ เออจมค่ะเปิ้นว่าพี่น้องน้ำลันลีหักหนาเนี่ยว่ะ เออมีเด็กๆมาช่วยด้วยนะคะเด็กผู้ชายวัยรุ่นอะไรแบบนี้ มาได้เลี้ยงพักหังค่ะ เนื้อไก่คอ อ๋อแล้วแพทต้ม ตั้งวันหาในเนาะ มาจอยหลายวันเอาค่ะ ค่ะเจ็ดวันเจ็ดวันสี่วันห้าวันหกวัน <laughs> อ๋อโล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  ก้นน้ำเต้ มีพี่น้องมากินน้ำหนาค่ะเนาะ กุศลก็เลยน้ำเต้ค่ะ มารอกันแบบเยอะมากทุกท่านเต็มเต็นท์หมดเลยเต็มหมดเลยนี่คือทั้งวันทั้งวันตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงเจ็ดหนึ่งทุ่มตอนเย็นนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นคลิปบางส่วนนะคะที่น้องหอมเองนำมาจากช่องพี่โมลาเซียวนะคะ ถ้าอยากจะเห็น กันนะคะเยอะแยะนะคะก็คือสามารถเข้าไปรับชมในช่องของพี่โมลาเซียวได้เลยนะคะบอกเลยว่าในท้ายคลิปนี้นะคะเห็นพี่น้องชาวไทยใหญ่เรานะคะที่ไม่ทอดทิ้งกันนะคะก็คือมาช่วยกันทำอาหารทำหุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็เลี้ยงผู้อพยพหนีภัยมาจากสงครามนะคะก็คนที่หนีมาก็อย่างที่พี่โมบอกก็จะมีทั้งชาวจีนคนพม่าและก็คนไทยใหญ่นะคะแต่ว่าส่วนมากนะคะก็จะเป็นคนไทยใหญ่เป็นหลักนะคะเพราะว่าในรัชฉานนี้คือจะเป็นพี่น้องชาวไทยเยอะนั่นเองนะคะแล้วก็คือจากในคลิปที่แล้วนะคะที่น้องหอมได้บอกว่าเออพี่เขาแบบหนีกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คือวิ่งรถทั้งวันทั้งวันแล้วเขาไปทำกับข้าวกินกันที่ไหนแล้วเขาได้กินข้าวกันยังไงบางคนที่แบบไม่ได้หม้อไม่ได้กระทะมาเขาไปหุงกันที่ไหนอะไรแบบเนี้ยเขาซื้อกินที่ไหนอ่ะคือน้องหอมไม่รู้เลยนะคะแต่ว่าได้มาเห็นจากคลิปพี่โมลาเซียวนี้นะคะเห็นแล้วรู้สึกว่า ยังไงอะประทับใจพี่น้องเอ่อชาวไทยใหญ่เราเหมือนกันที่เราก็ไม่ทอดทิ้งกันนะคะที่พี่โมลาเซียวอยู่นี่คือมันจะเป็นเมืองน้ำลันนะคะน้ำน้ำลันถ้าภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าน้ำลันนั่นน่ะนะคะ ก็คือแต่มันก็คือแบบอยู่ในในล่าเชี่ยวเหมือนกันแหละนะคะแต่ว่าอย่างที่พี่โมบอกว่าสถานการณ์ในในเมืองของล่าเชี่ยวจริงๆนะคะตอนนี้นะคนอพยพหนีภัยมานะคะออกมาเกือบจะหมดในประเทศแล้วนะคะออกมาประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะและคนที่เหลืออยู่ก็คืออาจจะยังเป็นคนที่แบบไม่มีที่ไปหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรที่แบบจะไปต่อได้แล้วอะไรบางคนก็ไม่มีญาติที่ไหนที่จะให้ไปยังไงก็คือหนีก็ตายไม่หนีก็หนีไปก็ไม่มีที่อยู่อยู่ดีก็คือสุดท้ายอาจจะแบบตัดสินใจอยู่ที่นั่นเลยอะไรเงี้ยนะคะก็คือคนน้อยมากที่แบบยังอยู่ในเมืองล่าเชี่ยวอะไรอย่างงี้นะคะแต่ก็จริงนะคะเท่าที่เห็นในสื่อตอนนี้มีแต่รถมีแต่ผู้คนหนีกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแบบบางที่นี่คือแทบเป็นเมืองร้างเลยจริงๆนะคะแต่ก็ดีนะคะคนที่หนีมาจากในเมืองล่าเชี่ยวนะคะก็มาเจอที่เมืองน้ำลันนะคะเมืองน้ำลันนี่คือยินดีต้อนรับแล้วก็ ให้อาหารน้ำดื่มให้ให้แก่คนที่แบบเอออะไรเงี้ยเหมือนแบบทำเอ่อมากินฟรีอะไรแบบนี้นะคะก็คือใครอยากกินก็มาแวะกินได้เลยอะไรเงี้ยและแม่แม่ป้าป้าเขาก็คือแบบทำทั้งวันนะคะเขาบอกว่าทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปถึงสิบโมงใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้ฟังคลิปมันยาวหน่อยนะคะอ่าก็คือแบบมาด้วยแบบ มาด้วยแบบยังไงอะน้ำใจแบบมาช่วยแบบฟรีๆมาช่วยมาเอาบุญอย่างเดียวอะคนที่มาทำกับข้าวทำทั้งวันไม่ได้ออกจากครัวก็คือทำเสร็จก็ยกออกไปแจกทำเสร็จก็ยกออกไปแจกอย่างเดียวนะคะบอกเลยว่าแม่ๆพี่ๆป้าๆเหล่านี้นะคะได้บุญมากๆนะคะที่ ทำบุญกุศลครั้งใหญ่ในตอนนี้นะคะในครั้งนี้ที่ช่วยเหลือให้อาหารแก่น้ำให้แก่ผู้คนที่อพยพหนีภัยมาที่แบบไม่มีที่พึ่งพาไม่รู้จุดหมายปลายทางนะคะ เขา แม่แม่ป้าป้าเหล่านี้นี่คือน่าจะได้รับบุญอย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะคะและเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์นะคะพี่โมก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะก็คือแบบน้องหอมเองบางสิ่งบางอย่างก็ไม่อยากจะพูดออกช่องอะไรเงี้ยแต่มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเห็นแล้วก็เป็นยังไงอ่ะยิ่งดูเยอะๆอะไรเงี้ยมันทำยิ่งทำให้เครียดเพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบคิดหนักชอบคิดมาเปรียบเทียบกับตัวเองเวลาสมมุติว่าคนในเหตุการณ์นั้นถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราจะเป็นยังไงและลูกของเราจะเป็นยังไงและเออคนในครอบครัวเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเป็นคนที่คิดหนักมากเป็นก็เลยแบบไม่ค่อยชอบดูข่าวแต่ว่าในช่วงเนี้ยคือมันจะเห็นบ่อยเพราะว่าข่าวเนี้ยข่าวในรัฐฉานพม่าเนี่ยตอนนี้คือกำลังโด่งดังเพราะว่ามีการเอ่ออะไรกันแบบนี้นะคะก็คือแบบ คืออย่างที่พี่โมบอกแหละคือเขาไม่ได้สงสารไม่ได้สนใจประชาชนที่อยู่ในเมืองเลยนะคะน้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออเขาทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่เข้าใจว่าเขาแย่งบ้านเมืองกันแหละแต่ว่า ไม่สนใจว่าประชาชนจะอยู่ยังไงจะเป็นตายร้ายดียังไงเขาไม่ได้สนใจเลยนะคะเขาแค่เอาตรงๆก็คล้ายๆเหมือนแบบเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้แหละ คือไม่อยากพูดเยอะพูดเยอะก็เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะมีปัญหาเข้าตัวเปล่าๆนะคะแต่ที่มาทำคลิปในวันนี้นะคะก็มาอัปเดตนะคะไปน้องหอมเองได้ไปเห็นนะคะคลิปของพี่โมนะคะจากที่ไม่ได้เห็นคลิปพี่เขามานานแล้วนะคะก็วันนี้ได้มาเห็นก็เลยนำมาอัปเดตให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะและถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไหนนะคะที่อยากจะเห็นสถานการณ์หลากหลายหรือว่าการอัปเดตทุกวันทุกวันนะคะสามารถเข้าไปรับชมในช่องพี่โมลาเชียวได้เลยนะคะเพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ลาเชียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้เรื่อยๆนั่นเองนะคะอ่าและสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเพื่อนๆที่พี่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะแล้วก็ก่อนที่จะลาคลิปนี้ไปนะคะน้องหอมก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องชาวพม่าหรือคนในรัฐฉานนะคะที่ขอความช่วยเหลือไปนะคะแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแล้วก็ยินดีที่แบบเอ่อให้ความไม่แล้งน้ำใจนะคะยังไงคือคนไทยไม่แล้งน้ำใจนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนในพม่าอะไรแบบนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อพยพมานะคะก็ขอขอบคุณแทนพี่ๆเขานะคะขอบคุณค่ะนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ